สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแสนความสุข มีล้านความสำเร็จจงเป็นของทุกท่านและครอบครัวของทุกท่านตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปแรกของปีนะครับ จะขอพาทุกท่านนะครับ ไปสร้างฟอร์มบันทึกข้อมูลด้วย webapp เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลลงไปใน Google Sheet หรือว่า Spreadsheet นั่นเองนะครับ มันจะเข้ากับบรรยากาศใหม่ๆนะครับสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่มาลงชื่อก็ใช้ใน บัญชี Gmail ของเรานะครับ เข้ามาที่ 9 จุดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า Drive นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เราไปเรียก Apps Script ขึ้นมานะครับ คลิกขวาแล้วก็มาที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ท่านที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ท่านต้องให้มาเชื่อมต่อที่แอปตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ไป search ตัวนี้ว่า Apps Script ก็ Apps Script ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเรียกใช้นะครับ กดเข้าไป เข้ามาครั้งแรกนะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะอันนี้ ข้างบนก็จะเป็นโครงการไม่มีชื่อ ตัวนี้เราก็จะตั้งชื่อเดี๋ยวเข้าไปตั้งชื่อก่อน ผมจะตั้งว่า Basic App แต่เราเปลี่ยนชื่อ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ชื่อไม่มีโครงการนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราจะต้อง มีตัวไหนบ้างที่เราจะต้องใช้นะครับ ตัวนี้เป็น Apps Script ตัวใหม่นะครับ บางท่านบางเครื่องอาจจะเป็นตัวเก่าอยู่ เดี๋ยวผมจะพาคลิกไปดูนะครับ ถ้าเป็นแอปตัวเก่าหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์มีแก้ไขมีดูตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะสร้างไฟล์ HTML เราก็ต้องเข้าไปที่คำว่าไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปที่ใหม่ แล้วก็ไปที่ HTML ตัวนี้ แต่ที่ถ้าเราจะเผยแพร่นะครับ เราก็ต้องมาที่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ใช้เป็นแอปพลิเคชันเว็บตัวนี้ เพื่อไป deploy มานั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัวใหม่ เราก็มาสร้างฟังก์ชันนะครับขึ้นมา ฟังก์ชันที่เราจะสร้างอันนี้ผมจะสร้างว่า doGet นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เราก็ให้ระวังนะครับอย่าไปลบเขาออก สร้างฟังก์ชันว่า doGet ไม่ว่าจะเป็นวงเล็บก็ดีหรือปีกกาตัวนี้ก็ดีนะครับ เราให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละนะไปลบออกนะครับ สร้างคำสั่งก็คือเราจะใช้คู่กับ HTML นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า return นะครับ HTML เรียกใช้ HTML service สร้าง HTML output ออกมาจากไฟล์ ตั้งชื่อเพจตัวนี้ขึ้นมานะครับว่าเพจนะครับ เราจะเรียกใช้เพจของ HTML ชื่อนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราบันทึกนะครับ เราจะไปตั้งชื่อ เราจะไปเรียกชื่อเพิ่มไฟล์เข้ามานะครับ เพิ่มไฟล์ เป็นไฟล์ HTML นะครับ ตั้งชื่อว่าเพจนี่แหละ แต่แล้ว enter หน้าตาคำสั่งโค้ดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมี HTML กับมี JS ที่ตัว cursor กระพริบกระพริบอยู่นี้ให้เราตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อหัวข้อ h1 ตั้งเป็นอะไรดี hello world hello world เสร็จแล้วก็ h1 วงเล็บแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นหัวข้อนะครับ hello world เดี๋ยวเราลองมาเทสดูก่อนนะครับ ไปที่คำว่า การใช้งาน การทำให้ใช้งานได้นะครับ เราคลิกเข้ามาที่ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ไปที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ครั้งแรก กดคำว่า webapp ส่วนตัวนี้ฉันเท่านั้นก็เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ตอนเราทำเสร็จแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นทุกคนก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้รอสักครู่นะครับ คัดลอกเสร็จสิ้น แล้วก็วาง มีอะไรขึ้นมาไหมอ๋อ ตัวนี้เราต้องใส่ตัวปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ใส่ตัวปิดตัวนี้เข้าไปด้วย บันทึกใหม่นะครับ คัดลอก วางใหม่นะครับอ้าว hello world นะครับ hello world ก็จะได้หัวข้อนี้นะครับ hello world แล้วยังไงต่อ เราจะมีที่พิมพ์ชื่อ นามสกุลนะครับ แล้วก็ให้มันมี drop down ด้วยนิดหนึ่งนะครับ แต่ขั้นต้นเราให้มันมีชื่อที่พิมพ์ชื่อก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเปลี่ยนชื่อเลื่อนว่า ขอเปลี่ยนเป็น ฟอร์ม บันทึกข้อมูล สำหรับ มือใหม่ ฟอร์มบันทึกข้อมูลสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็บันทึก ทีนี้เราก็จะให้เพิ่มอักษรเข้าไปได้นิดหนึ่งนะครับ เราก็มาสร้างคำสั่งเพิ่มว่า เพื่อจะได้พิมพ์ข้อความ เป็นชื่อเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะใส่ label name แล้วก็ label ตัวนี้นะครับ input try เป็นแท็กนะครับ เป็นแท็ก id เท่ากับ fn first name นะอันนี้คือ first name เขียนย่อๆนะครับ first name อันต่อมานะครับ อันต่อมาเราก็ button but ตัวข้างล่างนี้นะครับ ตัวล่างนี้ id bnt btn ไม่ใช่ bnt btn ปิด ใส่ว่า บันทึก slash button บันทึกนะครับ เดี๋ยวเราลองดู refresh ตัวนี้มันจะเปลี่ยนไหม ถ้าตัวนี้ไม่เปลี่ยนเราก็ต้องมาเรียกใช้ตัวนี้นะ ทำให้ใช้งานได้ เสร็จแล้วคัดลอก แล้วก็บันทึก แล้วก็วาง อ้าว no no ตัวนี้แสดงว่าเราสั่งคำสั่งผิดนะครับ เราต้องมีอะไรที่เรา เขียนไม่ถูกนะครับเขาจึงขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูใหม่นะครับ ฟอร์มบันทึกข้อมูล html div label name slash label input type tag อ๋อแล้วอันนี้เราไม่ได้ปิดนะครับ เราต้องปิดตัวนี้ด้วยเห็นไหมวงเล็บต้องปิดแบบนี้นะครับดูตัวนี้ปิดไหม ตัวนี้เรา ปิดตัวนี้ ตัวนี้เราก็ปิดแหละโอเคครับ เดี๋ยวบันทึกใหม่นะครับ บันทึก มาแล้วนะครับ มาแล้ว เราก็ใส่ name เป็นตัวใหญ่นิดนึง ใส่ name นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่กรอกข้อมูลให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาใช้เรียกใช้ตัวนี้ด้วยฟังก์ชันนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปเรียกใช้ใหม่บ่อย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรายังจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีสเปรดชีตที่จะเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มคำสั่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราจะให้มันห่างกันนิดนึง อันนี้เราก็ใส่เป็น เสร็จแล้วเราก็มาสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ สคริปต์ เอาสคริปต์แหม สคริปต์ขึ้นมา สคริปต์วันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ สร้างคำสั่งขึ้นมาก่อนนะครับ document get element by id btn จุด add event listener click do data อันนี้เราจะสร้าง data ว่า do data ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ก็คือฟังก์ชัน do data นะครับ do data ว่า data ว่า uname uname ก็คือชื่อนี้นะครับ uname uname ว่า uname ตัวแปรก็คือเอาค่านี้ document document จุด get ไปดึงค่า fn นะครับ fn จุด value อันไหนที่มันมีในคำสั่งมันก็จะขึ้นให้นะ ถ้าไม่มีเขาก็จะยังไม่ขึ้นให้นะครับ ใส่ semicolon enter เข้ามานะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาพิมพ์คำว่า Google จุด script จุด run user click ใส่ name เข้าไปนะครับ เราจะพิมพ์ name ชื่ออะไร พิมพ์ชื่อของอะไรนะครับ ก็คือชื่อ uname นั่นแหละ แล้วก็ใส่ uname เข้าไปนะครับ ตัวนี้เราก็ไปเอานำ document ตัวนี้เข้ามา ก็ไปก็ได้นะครับ คัดลอก Ctrl V นี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งว่า ให้เป็นค่าว่าง บันทึก ถ้าเราคลิกขวานะครับเดี๋ยวเขาจะจัดให้เรานะครับ ลองคลิกดูนะ form document นี่ก็จะจัดให้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เมื่อเราสร้างคำสั่งตัวนี้เราจะต้องมา นำมาสร้างคำสั่งที่ do get ตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสร้างคำสั่งว่า function คำสั่ง user click user click my name เมื่อมีคำสั่งเราจะต้องมีปีกกานะครับ เราก็ต้องเอาปีกกาขึ้นมาด้วยนะครับ กาขึ้นมาด้วย logger จุด log name click the button บันทึก ในส่วนนี้เราก็จะมีคำสั่งที่เรียกใช้อยู่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาคลิกดูคำว่า user click ลองมาคลิกดูนะครับ แล้วเราก็มาลองเรียกใช้ดูว่ามันจะมีข้อผิดพลาดไหมนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นแบบอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ถือว่าไม่มีปัญหาดำเนินการเสร็จแล้ว ดูคำว่า do get ครับ do get เรียกใช้ สำเร็จแล้วนะครับ แสดงว่าเราทำถูกแล้ว เราลองมาดูหน้าตาตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ หน้าตาเขา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้าง spreadsheet ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ spreadsheet คลิกขวานะครับ ไปเรียก spreadsheet ขึ้นมา Spreadsheet ไม่มีชื่อ แล้วก็ basic app ตั้งชื่อว่า basic app แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวนี้นะครับ เราจะไปสร้างคำสั่งเพิ่ม ตัวนี้เราจะไปสร้างว่า URL ให้เราไปเอา URL ของตัวนี้นะครับ คัดลอกมาหมดเลย เสร็จแล้วเราก็ให้มาวางตรงนี้นะครับ กด Ctrl V แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon ด้วยนะครับ ต่อไปว่า ss เท่ากับ spreadsheet app แล้วก็ get แล้วก็ open by URL วงเล็บ URL ใส่ semicolon เข้าไป เมื่อเราใส่ semicolon เข้าไปนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ พอหลังจากนั้นนะครับ ให้เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ว่า ws เท่ากับ ss จุด ss จุด get sheet by name นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไปเอาไปที่ชีตนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อของตัวนี้มา เราก็คัดลอกตัวนี้มาเลยนะครับ คัดลอก เสร็จแล้วก็นำมาวางนะครับ Ctrl V ตามสเต็ปแผ่นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่คำว่า ws จุด app and row ให้มันเกิดขึ้นในแถวสุดท้ายนั่นเองนะครับ app and row อันแรกเราจะใส่ new date new date วันที่ไปก่อน ตามด้วย name ตามด้วย name วันที่ก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ เครื่องหมายวงเล็บก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ name เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วบันทึก เดี๋ยวไป test ดูนะครับ ไป test ดู ไหนลอง refresh ตัวนี้ซิมันจะ test ได้ไหม อ๋อ เราต้องไปตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เรามาที่ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไปใช้งาน ดำเนินงานต่อ เมื่อเราเรียก spreadsheet มาเนี่ยเขาจะให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เราก็เข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ อีเมลของเราแล้วก็ขั้นสูง ไปที่ Basic แล้วก็อนุญาต หลังจากนั้นก็คัดลอก แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ นำไปวางเหมือนเดิม เราลองมาพิมพ์ดูนะครับ สุดยอด บันทึก เห็นไหมครับ นี่ก็จะขึ้นมาที่ spreadsheet ตัวนี้เลย นะครับ อันนี้เราลองมา refresh ดู ลองใช้ตัวนี้นะครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก บันทึก เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ spreadsheet ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น basic ขั้นต้นเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็จะได้ข้อมูลตามนี้ นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ